ในช่วงเวลาหนึ่งที่นางอกหักหรือนางโสดแล้วกันเรียกว่านางโสดก็จะมีคนแบบ มาจีบนางเนี่ยประมาณเกินสิบห้าคน ก็คือมีคนจีบเยอะมากแล้วผู้ชายของนางแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาจีบนางเนี่ยนางก็จะไม่ชอบในเรื่องราวแปลกๆเช่นบางคนก็คือผมตั้งไปผมเปียกไปใส่สูทไม่ชอบรวยไปไม่ชอบขับรถหรูไปไม่ชอบกินเหล้าหรือดูดบุหรี่อะไรเงี้ยนางก็จะไม่ชอบนั่งไขว่ห้างหรือนั่งแหกเกินไปแบบนั่งแบบไม่เรียบร้อยนางก็ไม่เอาอะไรเงี้ยจนมาตอนนี้นางก็คงได้อย่างที่นางชอบแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสเปคนางที่จริงหรือเปล่านะยังไงก็ลองไปถามนางดูนะครับ
ดูแบบ
อะไรคือนั่งไขว่ห้างไม่ชอบ
ผมเปียกผม
เคลียร์กันหน่อยที่อะไรคือนั่งไขว่ห้างไม่ชอบทำไมว่าไขว่ห้างผิดตรงไหนพี่ฉอดก็ไขว่ห้าง
มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งอะโบก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมโบต้องมี detail อะกับเรื่องภายนอกอะไรขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
เออเออแต่ที่พูดนี่ภายนอกหมดเลยนะ
เออ
ใช่
ใช่ใช่ไม่ไม่มีนิสัยไม่มีอะไรข้างในเลยนะ
เห็นไหม
เออจริงๆนี่พูดมาภายนอกหมดเลยนะผมเปียกผมตั้งใส่สูท
ถูกใช่คือ ใช่แต่ตอนเนี้ยโบโอเคกับทุกอย่างที่เขาพูดมาแล้ว
ตอนนั้นคือไม่จริงๆอ่ะนั่นคือเหตุผลจริงๆเหรอ
เออมันจะแบบมันจะเหมือนโบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเหมือนจุดจุดเล็กจุดน้อยมันเป็นแบบนั้นในตอนนั้นน่ะแต่ว่าในตอนนี้มันหายแล้วอืม
ค่ะเออแต่
อ่ะถ้างั้นต้องถามว่าแล้วไม่หายอ่ะ
ค่ะ
ก็เล่าย้อนกลับไปว่ามีเพื่อนมาชวนไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะแล้วเราก็ตอนแรกเราก็ปฏิเสธว่าคือเราไม่คิดว่าเราจะทำได้ปิดวาจาปิดมือถือเจ็ดวันอะไรพวกเนี้ยแล้วเพื่อนก็เพียรชวนอยู่เป็นปีจนสุดท้ายเนี่ยก็ยอมไปอันนี้เป็น
ปฏิบัติธรรมค่ะ ค่ะ
turning point ใหญ่ที่สุดของชีวิตคือเจ็ดวันเนี้ยพลิกชีวิตเลยเปลี่ยนเลยเรามองเห็นตัวเองหมดเลยว่าเห็นข้อผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตเรื่องความรักปกติเวลาเราเลิกกับผู้ชายเราก็จะพูดว่าผู้ชายคนนี้มันไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนี้เพราะว่ามันทำอย่างนี้เราถึงต้องเลิกกันอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาผิดเขาผิดเขาผิด
ค่ะ
พอไปเนี่ยเห็นตัวเองเลยว่าไม่ใช่เขาหรอกมึงเนี่ยแหละอีโบวี่ <laughs> ตัวดีเลยมึงเนี่ยแหละที่โมโหเอาแต่ใจไม่ยอมใครหรือยอมหักไม่ยอมงออะไรพวกเนี้ยมันทำให้เราอะ ค่อยๆเปลี่ยน รวมถึงสเปคด้วยนะเราได้รู้วิธีการจัดการกับความทุกข์ละการที่เราอะทุกข์เพราะว่า ความคิดที่มันคิดวนในเรื่องที่มันทำให้ใจเรามันเป็นทุกข์อะเหมือนเราเลิกความคิดนั้นไม่ได้เหมือนเราพยายามจะหยุดความคิดแต่สุดท้ายความคิดมันก็จะกลับเข้ามาใหม่ จะหยุดมันแล้วมันก็กลับเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยแต่การไปปฏิบัติธรรมอะมันเป็นการฝึกให้เราอะ วางความคิดพวกนั้นลงไปได้ถึงแม้ว่ามันจะกลับเข้ามาใหม่พอเรามีสติรู้ตัวเราก็จะวางมันลงได้จนแบบจนสุดท้ายเราเกิดความชำนาญพอการฝึกซ้ำๆอ่ะมันเกิดความชำนาญมันเหมือนแบบเหมือนเราออกกำลังกายเราอยากให้ร่างกายแข็งแรงเราอยากมีซิกแพคเราไปเล่นฟิตเนสเราได้เทรนเนอร์ที่รู้จริงสอนเราใช่ไหมคะ เราก็เกิดซิกแพคขึ้นมาได้ใจเราก็เหมือนกันใจเราอ่อนแอปล่อยวางไม่ได้เลยวางไม่เป็นเลยแต่พอเราไปปฏิบัติธรรมมันก็คือการไปออกกำลังจิตมันเหมือนฟิตเนสแหละเราต้องทำซ้ำๆ
ค่ะ
พอเราทำซ้ำๆปุ๊บเนี่ยจิตมันก็แข็งแรงขึ้นแล้วเราก็เริ่มวางความทุกข์นั้นได้ต้องบอกว่าทุกข์ไม่ได้หายไปแต่ทุกวันนี้เวลามีความทุกข์เข้ามาเราวางมันได้เร็วเราไม่เก็บมันไว้นาน
อืม
พอมันไม่นานมันไม่หมักหมมจนกดทับเราอ่ะพอมันเกิดก่อตัวขึ้นนิดนึงปุ๊บเราวางมันได้ปุ๊บมันก็ จากไปละรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยจากที่เราอ่ะมองคนแค่รูปลักษณ์ภายนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอเราปฏิบัติธรรมแล้วใจเรามันเปลี่ยนไปเริ่มแบบคิดว่าคู่ชีวิตของเราเนี่ยเราเริ่มวางมาตรฐานใหม่ อย่างเช่นแบบเอ้ยเราขอเป็นคนที่มีศีลเสมอกันนะเราขอเป็นคนที่สามารถไปปฏิบัติธรรมกับเราได้ฟีลเราเหมือนกับจะเกษียณแล้วยังไงไม่รู้เนาะแบบอยากไปปลูกผักปลูกต้นไม้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติแล้วเอ้ยเป็นผู้ชายที่แบบสามารถอยู่ในเลเวลเดียวในธรรมแบบในแบบที่เราเป็นได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนที่ไปปฏิบัติธรรมก็แอบอธิษฐานในใจเหมือนกันว่าขอให้เจอคนคนนั้นสักทีเถอะ
อ๋อใช่เขาเรียกว่าเป็นการอธิษฐานบุญคือมันมันไม่ใช่เป็นแบบสายแบบมูเตลูไปขอพรเทพนะคะแต่ว่ามันเป็นการอธิษฐานจากบุญเราเองก็คือเป็นการอธิษฐานเรื่องคู่ชีวิตเนี้ยค่ะเวลาวิธีการอธิษฐานคือเราก็จะอธิษฐานแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอให้บุญบางส่วนที่เราได้ทำมาอะไรอย่างเงี้ยช่วยส่งผลให้เราอ่ะได้เจอคู่ที่เป็นคู่บุญ
ค่ะ
เป็นคู่ที่ ศีลเสมอกันธรรมเสมอกันแล้วก็เกื้อกูลเราได้ทั้งในทางโลกด้วยแล้วก็ในทางธรรมด้วย
อืม
โบก็จะอธิษฐานแบบนี้ซ้ำๆสุดท้ายก็ได้ก็ได้เจอคนที่แบบเออเป็นเหมือนที่เราอธิษฐานไว้
มาเจอกันได้ยังไง
ตอนนั้นโบเลิกกับแฟนใช่เหมือนว่าโบโสดอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็คุณจิ๊บปกฉัตรบอกว่า
ค่ะ
ถ้าฉันปล่อยเธอไว้เธอไม่มีทางหาแฟนใหม่ได้แน่เลยเพราะว่าเธอไม่ยอมไปไหนเลยแล้วจิ๊บก็เลย ให้โบ เหมือนไปเรียนคอร์สเรียนอันนึงซึ่งจริงๆแล้วจิ๊บก็ต้องไปเรียนแต่จิ๊บบอกว่าจิ๊บไปไปจะให้โบเหมือนให้โบให้ชื่อโบไปแทนนะคะมันเป็นประมาณแบบคอร์สเรียน
ค่ะ ค่ะ
business อะไรประมาณอย่างเงี้ยจิ๊บก็ให้โบไปเรียนแล้วทีเนี้ยจิ๊บก็ไปดูโฉมหน้าของผู้เข้าเรียนทุกคน
ค่ะ
นางทำการบ้าน
จิ๊บ
นางก็ไปดูเลยมีใครเข้าเรียนบ้าง
จิ๊บจัดสรรจริง
เออแล้วก็ดูเลยว่าคนไหนมันน่าจะเหมาะกับโบวี่บ้างคนไหนโสดอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วในคอร์สเนี่ยจิ๊บก็มีเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนเขาคนนึงอ่ะอยู่ในคอร์สนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เออแล้วเขาก็แบบไปคุยกับเพื่อนมันว่านี่ลองดูคนนี้คนนี้คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเพื่อนคนนั้นอ่ะก็เป็นการแบบช่วยแบบเหมือนชงให้นี่นั่นนู่นให้อะไรอย่างเงี้ยจนผู้ชายก็เลยมาคุยกับเราถ้าถ้าเกิดเพื่อนไม่ชงผู้ชายก็จะไม่กล้าคุยเหมือนผู้ชายก็เลยกล้าคุยก็ส่ง
ค่ะ ค่ะ
message มาคุยพอคุยแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ย มันตรงตามที่เราแบบ ที่เราตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
อธิษฐานไว้
วันนี้มีสติมากขึ้นกับการกำกับหัวใจของเราขนาดไหนคะ
มีมากมากขึ้นมากๆเลยคือเราต้องเรียกว่าเราเราพร้อมเสมอที่จะถ้าสมมติว่าไปถึงอาจจะจุดที่อ่ะหมดเหตุต่อกันหมดบุญต่อกัน
อืม ค่ะ
ที่ต้องแยกย้ายกันไปอย่างเงี้ยเราพร้อมรับกับสิ่งนั้นแต่ว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาด้วยอ่ะก็เขาเป็นคนใจเย็นมากความโมโหร้ายของโบก็ลดคือยังมีอยู่นะมันมันยังไม่ได้แบบหายไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบจากเมื่อก่อนนี้ก็คือแบบลดลงมาได้สักจากหนึ่งร้อยก็เหลือแบบเหลืออยู่สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งซึ่งโบว่ามันก็
ค่ะ
มันก็ดีดีมากแล้วในในความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับเขาเป็นคนใจเย็นด้วยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะประทับใจอะไรที่สุดกับคนคนนี้คะนอกเหนือจากความใจเย็นแล้ว
คือเขาเป็นคน จิตใจดีอะค่ะสมมติว่าตั้งแต่ตอนแรกคุยกันเขาถามสเปคโบสเปคโบอ๋อโบอยากได้คนที่ศีลเสมอกันโบรักษาศีลห้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วตอนนั้นเขายังกินไวน์อยู่เพราะว่าเขาทำร้านอาหาร เขาก็เลิกกินไวน์แต่โบไม่ได้บอกนะคือเขาก็เลิกของเขาเองใช่ไหมแล้วก็ผ่านมาสองปีโบก็ไม่เคยเห็นเขากินอะไรอีกเลยแล้วโบไปปฏิบัติธรรมเขาก็ไปปฏิบัติธรรมกับโบได้ในทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่บ่นเขาก็ส่งเสริมเราในเรื่องของทางกุศลน่ะทุกทุกอย่างไม่ว่าเราจะไปทำงานจิตอาสาอะไรจะทำกุศลทำบุญอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ส่งเสริมเราเขาไม่เคยห้ามเยอะไปหรือเปล่านี่ทำบุญเยอะไปหรือเปล่านี่นู่นไปอะไรหรือเปล่าไม่มีเขาก็แบบ
ค่ะ
ส่งเสริมเราเราหมดทุกอย่างขับรถให้อะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สมมติว่าเราจะทำกิจการเราจะทำเราเราจะมีแผนว่าเราจะทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราจะทำหรือว่าเราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆหรืออะไรของเราอย่างเงี้ย เขาก็คือร่วมด้วยสมมติว่าถ้าเราเอ้ยเราเงินไม่พอเอาเขามาหุ้นเรานู่นนี่นั่นคือเขาก็ทำร่วมไปกับเราหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบ
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างราบรื่นนะคะ
อืม
อืมยังมองภาพตัวเองไว้ถึงว่าแบบ จะเห็นโบวี่ประกาศแต่งงานเตรียมตัวเป็นคุณพ่อหรือเป็นคุณแม่หรือไปถึงไหนฮะที่เรามองไว้
คือจริงๆอะแต่งงานมันต้องแต่งอยู่แล้วเพราะว่าต้องแต่งเพื่อให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ยังไงซะก็ต้องแต่งแต่ว่าโบอะก็ ใจโบโบอยากแต่งสักแบบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโบไม่ได้อยากมีลูกอยากให้มีลูกไม่ได้แล้ว
อืม
<laughs> ค่อยแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวจริงเหรอนี่คือนี่คือเหตุผลเหรอแล้วได้ได้คุยหารือกันไหม
ได้คุยแต่เขาก็อยากมีลูกแต่ว่าเหมือนสุดท้ายแล้วเขาก็แล้วแต่เราอะ
อืม
ทำไมถึงคิดว่าไม่อยากมี
ค่ะ เหมือนเราก็ไม่อยากสร้างบ่วง คือคนที่จะเข้ามาเกิดกับเราเขาต้องมีเหตุสัมพันธ์ผูกกันมาด้วยบุญด้วยกรรมอะไรบางอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ เราก็ต้องมาสร้างเหตุสร้างกรรมสร้างอะไรต่อกันใหม่แล้วก็เป็นเป็นเป็นบ่วงในชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คนนี้นั่งไขว่ห้างผมตั้งใส่สูท อะไรอย่างนี้ไหมคะ
พี่พี่พี่ฉอดตั้งใจจะพูดอะไรถึงอ่านแล้วฮะ
<laughs> มีทุกสิ่ง
มีทุกสิ่ง
ไขว่ห้างผมตั้งด้วยใส่สูทด้วย
มีทุกสิ่ง
เอาแก้เท่าที่แก้ได้ก่อน แก้เท่าที่แก้ได้ก่อน
เพราะเราพี่แค่รู้สึกว่าวันนี้โบวี่มองคนลึกเข้าไปถึงข้างในแล้วไง
ใช่
เนาะเลิกเลิก่เลิกไขว่ห้างผมตั้งใส่สูทละแต่ว่าเรามองอย่างอื่นแทนละ
ใช เออถึง คือไม่ติดมีได้หมดในนั้นมีได้หมดใช่ค่ะ
ไม่ติดไม่ติด พี่ว่าในแต่ละวัยอ่ะมันก็เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะถึงได้มีบางคนบอกว่าเฮ้ยดีนะที่มาเจอฉันในเวอร์ชันนี้นะจ๊ะถ้าเจอก่อนหน้านี้แล้วก็
ค่ะ หนูก็พูดอย่างนั้นกับแฟนเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่แค่หนูผู้จัดการหนูคุณเอ็มก็พูดอย่างนั้นกับแฟนหนูเหมือนกัน
ท่านเจอฉันเวอร์ชันก่อนแล้วก็นะคะมันก็คงจะมีความเหมาะสมในวันและวัยที่ได้บังเอิญมาเจอกันพอดีจริงๆต้องบอกว่าชีวิตของโบวี่เป็นชีวิตที่หลายคนที่ติดตามอยู่จะเห็นนะคะว่า
อืม ใช่ ใช่
น้องมีมุมที่เป็นความเป็นความสุดโต่งอยู่เยอะมากทีเดียวและบังเอิญว่าน้องก็ได้เป็นคนที่จริงใจกับการที่จะเล่าทุกอย่างให้ฟัง เพราะบางคนอ่ะอาจจะไม่เล่าก็ได้นะ ว่าอันนี้มันเป็นข้อบกพร่องแต่อย่างน้อยวันนี้ใน
อืม
Club Friday Show
อุ้ยแต่ถ้าไม่ไม่เล่าข้อบกพร่องเป็นเหมือนไม่รู้จะคุยอะไรเลย
ทั้งชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ แต่อย่างน้อยเอาความบกพร่องของ เอาความบกพร่องของเรามาเป็นที่เรียนรู้ให้กับหลายๆคน
อืมยินดีค่ะโบโบโบยินดียินโบคิดว่าโบอยากเล่าด้วยซ้ำเพราะโบคิดว่าในบางมุมของเราอาจจะมีคนเป็นเหมือนเราก็ได้แล้วเขาก็จะได้รู้อ๋อฉันไม่ได้เป็นคนเดียวมีคนเป็นเหมือนฉันแล้วเธอแก้ยังไงอ่ะอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
น้อยเราก็ได้แชร์ว่าเออเราผ่านมาแล้วนะเราจบมาได้ทุกวันนี้เราพอเป็นพอแบบพอมากด้วยใช้ชีวิตพอเพียงสุดๆแล้วโคตรมีความสุขในชีวิตเลย
ทุกวันนี้ทุกข์ของโบวี่คือเรื่องอะไร
คือทุกข์มันยังมีอยู่ในทุกๆเรื่องเลยเรื่องที่ว่าเรื่องครอบครัวเรื่องทะเลาะกับแม่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่โบได้มาคือ เหมือนโบได้ ไปฝึกวิทยายุทธมา แล้วโบรู้เคล็ดลับวิชาแล้วอ่ะ ในการจัดการกับความทุกข์อันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญคือทุกวันนี้เราพร้อมแบบ ยืดอกเผชิญหน้ากับความทุกข์อย่างผ่าเผยเพราะว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะจัดการกับเธอยังไง
อืม ค่ะ
มาเลยฉันรู้ว่าเธอความทุกข์อ่ะมันมีอยู่ทั้งชีวิตแหละเดี๋ยวก็เจ็บป่วยแก่ไปก็มีความเจ็บป่วยร่างกายนี่นั่นนู่นใช่ไหมคะแต่เรารู้แล้วว่าเราจะจัดการกับมันยังไง เนี่ยแหละมันทำให้ชีวิตเลยดูเหมือนไม่ทุกข์เพราะว่าเมื่อความทุกข์มาถึงเราจัดการมันได้แล้วมันก็จบไปเป็นเรื่องๆมันไม่มาหมักหมมรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆอะ
มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีอะไรไหมคะที่เราอยากจะพูดอะไรกับบรรดาผู้คนที่ผ่าน เข้ามาในชีวิตของเราแล้วอาจจะเคยทำอะไร ที่ไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ให้เขาแบบเออตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นสมัยที่ยังไม่ค้นพบความเป็นจริงของชีวิตแบบวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
สมัยที่ยังฟันงวงฟันงา
โบก็ขอฝากไปถึงบรรดา แฟนเก่าของโบนะคะโบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษที่แบบในตอนนั้นแบบ เอาแต่ใจแล้วก็ขี้โมโหมากแล้วก็ทำแบบมันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ขอโทษจริงๆแต่ก็ผ่านมาแล้วก็ก็อยากให้อโหสิกรรมให้กันละกันนะคะ
อีกข้างหนึ่งอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษคะ
โบอยากขอบคุณความทุกข์ที่เกิดกับโบ อันนี้อันนี้อันนี้โบไม่ได้พูดสวยๆนะ
ค่ะ
โบยังรู้สึกงั้นจริงๆว่าโชคดีจังเลยที่ ที่เราได้ได้มีโอกาสเจอความทุกข์เหล่านั้นการที่มีความทุกข์มันทำให้เราผลักดันที่จะหาทางออกจากทุกข์มันถึงเป็นแรงที่ทำให้เราอ่ะ สามารถไปแบบ ไปปฏิบัติธรรมหรือจนค้นพบแบบ สิ่งที่มันมหัศจรรย์กับใจเราได้นะคะก็คือไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมก็ขอบคุณที่ที่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเข้ามาแล้วขอบคุณที่มันเกิดเร็วขอบคุณที่เราได้เจอมันในช่วงวัยยี่สิบกว่าๆแล้วโบมาเริ่มปฏิบัติธรรมตอนสามสิบกว่าโบรู้สึกว่าอุ้ยโชคดีมากเลยที่เราไม่รอแก่ก่อนแล้วเราค่อยมาเริ่มปฏิบัติธรรมเราได้เริ่มตั้งแต่ตอนเนี้ยสามสิบแล้วเรายังมีเวลาในชีวิตอีกอีกยาวนานที่เราจะได้พัฒนาตรงนี้ให้มันแบบอาจจะไปให้สุดทางไปเลยจนถึงการบรรลุธรรมอะไรอย่างนี้ไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โบวี่ อัฐมากับวงการบันเทิงไหมครับ จาก sexy star ณวันนี้มีมีอะไรไหมที่เราบอกฉันจะไม่ทำเช่นนั้นฉันจะไม่ทำเช่นนี้หรือ
โอ้
เราจะยังเดินหน้าไปในเป็นโบวี่ อัฐมาแบบไหนต่อ อยากเป็นแบบไหนต่อ
เออจริงๆเปลี่ยนมานานแล้วตั้งแต่หลังจากปฏิบัติธรรมไม่นานค่ะโบก็โบก็ตัดสินใจเลิกขายเซ็กซี่ไปเลยแล้วก็ ตัดสินใจไม่ไม่รับงานที่ ที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับใดๆที่มันจะทำให้เกี่ยวกับผิดศีลห้าอะไรอย่างเงี้ยหรือไปสนับสนุนให้ทำผิดศีลอะไรอย่างเงี้ย
เช่นเช่น
งานอีเวนท์ที่เป็นเกี่ยวกับแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้
อ๋อ
อืม
ยซึ่งเมื่อก่อนอะพอเรามาสายเซ็กซี่อะงานพวกเนี้ยเพียบ
อ่า ค่ะ
เพียบเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือแบบเลิกรับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีมีประมาณนั้น
อืม
ส่วนงานงานละครเนี่ยเราก็คือผู้จัดการก็ยังอยากให้เล่นอยู่บ้างสักปีละเรื่องก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็
ค่ะ
เราก็มาโฟกัสเรื่องการทำคอนเทนต์ออนไลน์เกี่ยวกับการแต่งบ้านเพราะว่า เราเราเรามีความสุขที่ได้ทำแล้วก็เราบริหารเวลาชีวิตของเราเองได้คือเราได้กินนอนเป็นเวลาพี่
อืม
บางทีการเล่นละครอ่ะ มันทำให้เรากินนอนไม่เป็นเวลาพอเราสามารถนอนเร็วได้ตื่นเช้าได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ healthy ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 ค่ะนะความสุขของน้องบางทีอยู่แค่นี้เองเนอะวิ่งตามหาแทบตาย
ใช่ ใช่ จริงๆเลยตื่นมาได้ไปตัดกิ่งต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยกินน้ำขับถ่ายดี
ค่ะ อืม
คือคือหมายถึงคือพี่เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้า
ได้แบบ
เข้าใจ
ใจความสุขมันแค่นี้จริงๆใช่
ได้นอนเร็ว ได้นอนเร็วตื่นเช้ากินน้ำขับถ่ายดีกินอาหารเช้าที่มีประโยชน์เออแล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยไปออกไปทำงานตกเย็นมาบ้านสวนตัดแต่งกิ่งต้นไม้เข้านอน
ค่ะ
happy ชีวิตดีจังเลย
อืม
ซึ่งจริงๆหลายคนมีชีวิตแบบนี้ที่เลือกได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารู้จักพอเป็น มันฟังดูเหมือนง่ายแต่จริงโคตรยากเลยนะ กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพักๆหนึ่งมันก็จะเผลอไปไม่พออยู่เรื่อย
โบก็เป็นทุกวันนี้ก็ยังจะมีจุดที่มันจะเผลอไปไม่พออยู่ด้วยอย่างที่โบเล่าให้ฟังนั่นแหละแต่ว่าสติไง
อืม
อืม
พอมันมีสติขึ้นมามันเห็นอุ้ยเนี่ยมันกำลังจะเข้าไปถูสู่ห้วงแห่งความทุกข์และภาระละเออเราก็หยุดมันอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆบางทีการแก้ปัญหาชีวิตมันก็ไม่ได้ยากนะคะ
ค่ะ
หิวก็กินง่วงก็นอนเหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้
ใช่
ค่ะ
ยมันอาจจะตอบโจทย์ง่ายๆด้วยวิธีแบบนี้แต่บางทีชีวิตมันอาจจะซับซ้อนจนทำให้เราก็คิดซับซ้อนมากๆจนหาทางออกไม่เจอ
ใช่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 
ค่ะ
ใช่เลยอะค่ะมีมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าโบทั้งทำงานวงการแล้วทำธุรกิจอะค่ะแล้วพอสมมติว่าพอเลิกงานกลับมาก็ดึกแล้วสามทุ่มแล้วง่วงนอนจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมคะอาบอาบน้ำเสร็จสี่ทุ่มง่วงนอนจะแย่อยู่แล้ว ยังทำไม่ได้ต้องทำงานคอมรีบต้องรีบเคลียร์เคลียร์งานถ้ามันไม่ทันเดี๋ยวมันจะไม่ทันการอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปสุดท้ายแบบไปนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแบบเครียดมากคือฉันอยากนอนฉันก็ไม่ได้นอนฉันต้องทำอะไรที่ฉันไม่อยากทำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พี่พูดถูกเลยค่ะ
นะซึ่งบางทีมันกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ก็ต้องค้นพบตัวเองก่อนเนอะว่าในที่สุดแล้วความสุขของเรามันคืออะไร
ค่ะ อืมใช
นะคะ
่
และวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตาม Club Friday Show อยู่คงจะได้เห็นนะคะชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีความสุดโต่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไร <laughs> เพราะบางทีเรามองเห็นแต่แบบโบวี่ อัฐมาในภาพลักษณ์แต่ก่อนคือผู้หญิงที่เซ็กซี่ใครจะรู้ว่าในตอนนั้นเธอก็ผ่านความทุกข์มาเยอะ
ค่ะ อืม
อืม
นะคะ
ครับแล้วผมว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้เห็นความตั้งใจของแขกรับเชิญที่ตั้งใจมาเปิดใจ
ค่ะ
แล้วตั้งใจมาเล่าเพราะเธอมั่นใจว่าสิ่งที่เธอเล่าเป็นประโยชน์
ค่ะ
เป็นประโยชน์ต่อต่อคนทุกๆคนไม่มากก็น้อยในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งโดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปประสบพบเจอกับประสบการณ์แบบนี้เองเพื่อที่จะเข้าใจแต่เราเข้าใจผ่านวิธีคิดของชีวิตแต่ละคนผ่านพื้นที่ตรงนี้ใน
อืม
Club Friday Show กันได้และนี่คือแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับน้องโบวี่อัฐมาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เห็นยังนั่งไขว่ห้างอยู่เลยขอโทษนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรพี่อ่านแต่งงานแล้ว
มีเงื่อนไขเพิ่มว่าถ้าแต่งงานเรานั่งได้
ใช่
วันนี้ครับเราขอมอบ Viral Clean ผ้ารองและปลอกหมอนกันเปื้อนช่วยกันไวรัสและแบคทีเรีย Always with you ที่นอน Lotus อยู่คู่กับคุณเสมอให้กับแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราในวันนี้นะครับขอบคุณแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องคิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของคุณธนาคารออมสิน Always with you ที่นอน Lotus อยู่คู่กับคุณเสมอครับวันนี้หมดเวลากันแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าครับผู้ชายคนนี้แน่นอนนะฮะถ้าบอกว่าชื่อของเขาคือชูศรีเชิญยิ้มแน่นอนเขามาพร้อมกับเสียงหัวเราะเสมอแต่ชีวิตของเขาหลากหลายเรื่องราวและสีสันเหลือเกินเปิดใจที่นี่เต็มๆใน Club Friday Show นะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ และขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับและทั้งสี่คนหมดเวลาแล้วกับ
ขอบคุณค่ะ
Club Friday Show ลาจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โชคดีจังเลยที่ ที่เราได้ได้มีโอกาสเจอความทุกข์เหล่านั้นการที่มีความทุกข์มันทำให้เราผลักดันที่จะหาทางออกจากทุกข์เรามองเห็นตัวเองหมดเลยว่าเห็นข้อผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตเรื่องความรักมันทำให้เราอะ ค่อยๆเปลี่ยนคือทุกข์มันยังมีอยู่แต่เรารู้แล้วว่าเราจะจัดการกับมันยังไง เนี่ยแหละมันทำให้ชีวิตเลยดูเหมือนไม่ทุกข์เพราะว่าเมื่อความทุกข์มาถึงเราจัดการมันได้แล้วมันก็จบไปเป็นเรื่องๆ
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
amarin ทีวี